เกษตรกรชาวนาเตรียมเฮไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เหนือกลางอีสานใต้ รัฐบาลเยียวยาเพิ่มเติม ล่าสุดนบคไฟเขียวเกษตรกรช่วยเหลือทุกกลุ่ม เน้นย้ำแจกแน่โอนจริงเตรียมรับเงินได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน อัปเดตข่าวสารประจำวัน เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ความคืบหน้าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ในโครงการไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดนะคะทางด้านนบขไฟเขียวช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปังแล้วค่ะ โดยเฉพาะเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน สิบ ไร่ จ่ายอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร จากนั้นก็จะนำเสนอไปยังนบขเพื่อพิจารณางบประมาณในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพิ่มเติมค่ะ ชาวนาชาวสวนที่ขึ้นทะเบียนเกษตรแล้วนะคะ ตัวเลขอยู่ราวๆ แปดแสนสี่หมื่นสองพัน ครัวเรือน พื้นที่เพาะปลูกอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านไร่ ผลผลิตคาดว่าจะอยู่ราวๆ เจ็ด ล้านตันเนื่องจากณปัจจุบันนี้ทางด้านรัฐบาลเองเตรียมแจกเงินสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาท ให้กับชาวไร่ชาวสวนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ทางด้านรัฐบาลเองได้ดำเนินการตรวจสอบตัวเลขของผู้ที่ขึ้นทะเบียนเกษตรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ดังนั้นนะคะ ท่านไหนที่ขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้วขอให้พี่น้องตรวจสอบบัญชีธนาคารของท่าน เหนือกลางอีสานใต้ ธกส.ดำเนินการโอนเงินพร้อมๆกัน โดยจะจัดการโอนเงินตามลำดับตารางที่ได้กำหนดไว้ ดังนั้นนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนตรวจสอบรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง และที่สำคัญนะคะ บัญชีธนาคารที่จะใช้รับเงินจากธกส.ก็เป็นบัญชีของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธกส.โดยตรงอยู่แล้ว อันนี้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรสามารถตรวจสอบได้นะคะว่าบัญชีของท่านอยู่ในสถานะที่พร้อมรับเงินหรือไม่ หากโครงการแล้วเสร็จก็จะดำเนินการส่งเรื่องไปยังธกส.จัดตารางการโอนเงินเหนือกลางอีสานใต้ พี่น้องเกษตรกรชาวไทยท่านไหนจะได้รับก่อนก็รอติดตามไปพร้อมๆกัน สำหรับความคืบหน้าในส่วนของการขึ้นทะเบียนเกษตรผู้ปลูกข้าวนาปี ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวสวนนะคะ ณ ปัจจุบันนี้สามารถดำเนินการได้แล้ว ขอให้ท่านไหนที่ปลูกข้าวนาปี ให้ท่านเร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร เนื่องจากณ ปัจจุบันนี้นะคะ มีการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวไร่ชาวสวนอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นหากท่านไหนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรก็ถือว่าเป็นข้อมูลหลักข้อมูลสำคัญในการจ่ายเงินชดเชยช่วยเหลือนะคะ หากมีการชดเชยจากทางด้านรัฐบาลกลุ่มของท่านจะได้รับเงินหรือได้รับการพิจารณาก่อนเป็นอันดับแรก ดังนั้นหากดำเนินการเพาะปลูกเรียบร้อยแล้วก็สามารถขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรได้เลย โดยการติดต่อไปที่เกษตรอำเภอทุกสาขานะคะ หรือ อาจจะเป็นการติดตามรายละเอียดผ่านเว็บไซต์ของเกษตรอำเภอก็ได้ ก็จะเป็นข้อมูลหลักนะคะในการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนเกษตรกร หรือหากท่านไหนมีการปรับปรุงข้อมูลเปลี่ยนแปลงประจำปีก็สามารถนำเอกสารเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบรายละเอียดได้ที่เกษตรอำเภอนะคะ จะได้ไม่พลาดการช่วยเหลือหรือการชดเชยจากทางด้านรัฐบาลประจำปีในแต่ละปีนะคะ ส่วนในเรื่องของการจ่ายเงินสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนั้น จะเป็นกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังนะคะ โดยการพิจารณาจะพิจารณาจากกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นลำดับแรก ซึ่งณปัจจุบันนี้ตัวเลขนะคะ สูงถึง อ่าสูงพอสมควรนะคะ ราวๆ เจ็ดถึงแปด แสนรายนะคะ ที่มาขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร และที่สำคัญงบประมาณจากเดิมที่ทางด้านรัฐบาลได้วางกรอบไว้อยู่ประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านบาท อาจจะไม่เพียงพอค่ะ อาจจะเพิ่มงบนะคะ ในการช่วยเหลือครั้งนี้เป็น เจ็ดพัน ล้านบาท ก็ต้องรอติดตามนะคะ ว่าทางด้านรัฐบาลจะจัดสรรงบในส่วนไหนมาช่วยเหลือเกษตรกร และที่สำคัญนะคะ ณ ปัจจุบันนี้หลายๆภาคส่วนนะคะ หลายๆพื้นที่ก็รอที่จะ อ่า ดำเนินการในเรื่องของข้าวนาปี หากได้เงินในส่วนนี้มาช่วยเหลือก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆหากท่านไหนไม่อยากพลาดข่าวสารประจำวันอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารในทุกๆวัน สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ